หากคุณยังจำได้ถึงเสียงสัญญาณอาหารเร่แต่ละชนิดทั้งในอดีตและปัจจุบันของไทย
ยินดีต้อนรับสู่ ตลาดน้ำวัดลำพญา อู่อารยธรรมชุมชนคนริมน้ำเหนือลำท่าจีน ตำบลลำพญา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม
ก่อนจากกันคืนนั้นสองเรา
ตลาดน้ำวัดลำพญา แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ เพียงท่านเดินทางมาจากพุทธมณฑลศูนย์กลางพระพุทธศาสนา เป็นระยะทางประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ท่านจะได้พบกับวัดลำพญา พุทธสถานอันร่มรื่น ด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ที่สวยงาม บรรยากาศสงบร่มเย็น และนมัสการหลวงพ่อมงคลมาลานิมิตร พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองในอุโบสถ ร่วมถวายสังฆทานเพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมกับได้เลือกชมสินค้าหัตถกรรมท้องถิ่น บริเวณซุ้มที่เรียงราย หลากหลายรอบวัด หรือจะพักนวดสมุนไพรโบราณ และซื้อข้าวซ้อมมือภูมิปัญญาไทยของชาวบ้านที่ควรสนับสนุน หรือจะย้อนรอยวิถีชุมชน ด้วยการชมพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน และศึกษาคลังสมองท้องถิ่น กับศูนย์บูรณาการ วัฒนธรรมไทยสายใยชุมชน
มาเจอกันแล้วอย่าเฉยเชือนฉันมาเยี่ยมเยือนอย่างเคย สุดที่รัก ลืมแล้วหรือไร โปรดเห็นใจขอให้สมจิตคิดเชย หวานถึงงานใด
เมื่อเข้าสู่บริเวณริมน้ำท่าจีน หน้าวัดลำพญา ท่านจะได้พบกับเรือสินค้าที่ชาวบ้านนำผลผลิตทางการเกษตรหลากหลายชนิด มาจำหน่ายด้วยราคาย่อมเยา ทั้งสดและสะอาด พร้อมด้วยแพอาหารคาวหวาน ที่ทอดตัวยาวเรียงรายในแม่น้ำถึง สิบเอ็ด แพ เป็นระยะทางประมาณ สองร้อย เมตร สามารถเลือกรับประทานอาหารได้หลากหลายตามความต้องการ หรือจะนั่งพักผ่อนชมบรรยากาศริมน้ำ ให้อาหารปลาธรรมชาติ นับแสนตัวบริเวณหน้าวัดซึ่งเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความสะอาดและบริสุทธิ์ของธรรมชาติโดยแท้จริง ตลาดน้ำวัดลำพญา เป็นแหล่งอารยธรรมความรุ่งเรืองของกิจกรรมบนสายน้ำ ร่องรอยวิถีไทยในอดีต และบรรยากาศชนบท ที่ยังคงไว้ซึ่งสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติที่สมบูรณ์ ควบคู่ไปกับวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมที่ชวนให้น่าศึกษา และเก็บเกี่ยวประสบการณ์บนสายน้ำร่วมกัน
เคยผูกพันไขว่ฝันถึงเพลงชื่นคำคืนเคยได้ฟัง น้ำเต็มเปี่ยมก็เทียมรักสุดหวานบ้านไหลหลัง น้ำเต็มฝั่งดุจดังรักที่วางยังคงคอย เคยชื่นใจ ว่าไฟหัวใจลอย
ของกินของใช้ ภูมิปัญญาไทยล้ำค่า พักผ่อนล่องคงคา ชื่นชีวาเมื่อมาเยือน